วันนี้ผมจะมาอัดคลิปใน brookhaven นะครับ ไป
นี่
ไปไปในห้าง
เออเอ้ยลงมา
อืม
ไปกูขึ้นรถมาขึ้นรถ
อืม อืม อ้าวสวัสดี
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถทุกคนขึ้นรถทุกคนขึ้นรถ
สวัสดี เห็นแล้วเห็นแล้ว
ให้เราวาวิธีกันดีกว่า
เห็นแล้ว ตอนนี้เขาอัดเสียง
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรเพื่อนพวกวันนี้พวกเราจะมาบอกสิ่งเจ๋งๆที่ Brookhaven ซ่อนเอาไว้ใช่ไหม
ตอนนี้ในคลิปมันมีเสียงของนายแล้วนะตอนเนี้ยในคลิปมันมีเสียงของนายแล้ว เพื่อน ตอนนี้ในคลิปมันมีเสียงของนายแล้วนะเป็นยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วนายจะออกเป็นบางอย่าง
วันนี้พวกเราจะมาทำให้ Brookhaven เราจะมาบอกสิ่งเจ๋งๆที่ Brookhaven ซ่อนเอาไว้ใช่ไหมเพื่อน
อ่ะ แนะนำตัวผู้ชมหน่อย
นาวาเอาอย่างนี้นายไปเล่นคนเดียวก่อนไปเดี๋ยวฉันมาเล่นกับนาย
บอกให้ไปก่อนสวัสดีครับผมชื่อไอจูนหากถึงเดือนมิถุนายนวันที่หก
เดี๋ยวฉันไปอัดคลิปกับพี่ภูก่อนเดี๋ยวฉันมาเล่นกับนาย
มิถุนายนปีนี้ผมจะสร้างช่องให้ทุกคนเห็นและผมก็จะมีคลิปร่วมกับภูริ
เออได้ได้ได้แต่ต้องขอพี่ภูนะไม่ใช่ขอฉัน
ไปเรื่อยๆนะครับและถ้าใครอยากติดตามช่องของภูริ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ
เฮ้ยพี่ภูมาอัดคลิปด้วยกัน
ค
ภูริด้านล่างคลิป
ไหมล่ะ
รับ ติดตามกับผมหน่อยนะครับ ครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรเพื่อนก่อนอื่น
วันนี้
ภูริภูริต้องปรับอวตารก่อน ปรับอวตารก่อนนะเพื่อนเราขอ reset ตัวก่อน
จัดไป
เนื่องจากตัวเรามีปัญหาเนื่องจากร่างกายเรามีปัญหา
เฮ้ยติด
งั้นเขา reset เขาเขาขอ reset เหมือนกัน
โอเค เป็นไง
เพื่อตาย
ถ้าต้องตรง ไม่เรายืนตรงจะเป็นคนยืนตรง นะภูริพวกเรากลับมาแล้วในร่างที่เท่กว่าเดิม
เย่เขากลับมาในร่างปกติแล้ว อ้าวทำไมเสื้อสามสิบซับของฉันหายไป
ทางแล้วนะขั้นแรกภูริ
ไอ้นี่คนเดียวนะพี่แจน
ขั้นแรกภูริเอาของไอ้ตัวจุ๊บจิ๊บจุ๊บจ้อยของภูริออกให้หมด
ฉันจะไปตามหา
ขั้นแรกเลย
อ๋อดำผีขับรถไป เพื่อนไปสร้างบ้านกันไหม
เอ๊ะตอนนี้เราไม่ได้เราไม่เห็นตัวเราแล้วก็ภูริปรับตัวเองของภูริเป็นสีดำ
พี่ภูน้องอัดด้วยได้ไหม อัดได้ไหมอ่ะ พี่ภูน้องอัดด้วยได้ไหม
แล้วภูริกลับปรับตัว
อ๋อเขาเขาเขาเข้าใจแล้วเขาจะไปไปหา สร้างบ้านอ๋อ
ภูริใช้วิธีเดิมที่เราทำไว้นะ
เฮ้ยมันบินไปแล้วอ่ะ
โอเค เขากำลังสร้างบ้านอยู่นะ
ดูเขาบินไหนไปไหนแล้วไม่รู้
วันนี้เพื่อนนี่เราคือตัวดำนี่เราตามผู้สีไปภูริรอเราก่อนสิเรายืนตรงนี้
ยังแล้วมันบินไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไป
ภูริอย่าเพิ่งดิเราขอ generate ตัวก่อนตัวยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ ตัวนายยังไม่สมบูรณ์
ใช่ แป๊บนึงภูริมารับเราที่จุดเกิดด้วยที่เราบอกพร้อม
โอเคเลย
แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะเพื่อน
ดูหลังเล็ก
อ่าเราพร้อมแล้ว เราพร้อมแล้วเพื่อน
พูดอย่างนี้พูดแค่นี้แหละพูดพูดอย่างเดียว
เราพร้อมอ่ะภูริหาตัวเราเจอไหม ภูริเรารออยู่ที่จุดเกิดอะฮะ
เอาน้องเขามา น้องเขามาหา เดี๋ยวเขา reset ตัวก่อน
เออเรารอนานมากเลยนะเพื่อนตอนนี้เราจะแนบเนียนไปกับพื้นผิวอันแสน
เดี๋ยวฉัน นาวา
งามของ ภูริเห็นเราไหม
อ่า เห็นแล้ว
เดี๋ยวฉันขอเช่าหลังเลขที่
งั้นเขา
คุณลิทำให้
งั้นเขา
คุณลิ
เรา
ก็ขอ
ทำให้ตัวคุณลิคล้าย
บ้านหลัง
เอาปีกของเขา
กับเรามากที่สุดนะ
งั้นเขาขอเอาปีกของเขาออกนะมันจะได้ไม่เห็น
คุณลิทำให้ตัวคุณลิคล้ายกับเรามากที่สุด
เขาอยู่ในบ้านเขาล็อกบ้านไว้
เขาเอาปีกออกละ
คุณลิ คุณลิทำให้ตัวคุณลิคล้ายกับเรามากที่สุด
แล้วเขาจะปรับตัวนอนนะ
ขอร้อง
หลังจากนั้นเขาก็จะปรับตัวเล็กมากๆตัวสุดอ่า
ให้คล้ายเหมือนเรานะต้องทำให้คล้ายเรานะ ให้คล้ายเรามากที่สุดอะให้ตัวดำที่ปีเลยนะ
นะ นะครับแล้วก็ นี่คือผีขับรถนะครับ อ่า
วิธีจะเป็นวิธีผีขับรถซึ่งรถที่ผมจะมาเป็นรถที่สามารถใส่ได้ทุกอย่างถ้าคุณทำได้
นี่ นาวาฉันไปเอารถ
แต่เขาทำไม่ได้ยังไงล่ะ
ฉันไปเอารถยนต์ไปมาแล้วฉันขี้เกียจขับรถยนต์
เราทำได้ นี่เราจะบอกวิธีวิ่งการกดชิปวิ่งที่อูจะมีเอฟเฟกต์ควันแบบนี้ด้วยคุณลี่ถ้ามันท่านั่งคุณลี่ต้องกด lay down คุณลี่ปรับตัวเป็นสีดำด้วย
มา หลังจากนั้นให้เรามาปรับตัวสีผิวให้เป็นสีดำ
ตัวสีดำก่อน ตัวสีดำตัวสีดำ ตัวสีดำตัวสีดำตัวสีดำ
ถูกเราอะไร
หลังจากนั้นให้เราทำการเสกมอเตอร์ไซค์ออกมา
สีแดงด้วยนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปนั่ง
เออคุณลี่ขอ
แล้วนายก็ซ้อนเขามา
แดงนะคุณลี่
โจ้ยขาเขาวันนี้ออกไป เออ
พร้อมแล้ว
นี่แค่นี้เราก็จะไป
ก็ ทุกคนต้องขับตามผมมานะครับ หากคุณอยากจะรู้ว่ามอเตอร์ไซค์นี้สามารถทำได้ไปแล้วก็คุณลองมาถึงตรงนี้ให้ได้สิ
ไป ไปเลย
เลยคุณลี่ยืนตรงที่เราอยู่เลย
เออ เขาถือป้ายประท้วงหนึ่ง ป้ายประท้วงมา
เออคุณลี่เร็วๆเรารอคุณดีๆอยู่
เขาจะประท้วง
นี่เรารอคุณดีๆอยู่เรารอนานมากไม่ได้ดูเวลา
เมื่อกี้
เวลาเรามีจำกัดนะเพื่อนเลย
งั้นเราไปเล่นบ้านฉันดีกว่าฉัน
ที่เราอยู่ก่อน
โอเค
ไปเล่น
เขาจะประท้วงเขาจะชูป้าย
คุณลี่ตกลง
นี่บ้านนี้บ้าน
ขึ้นแล้วเขาจะพิมพ์ว่า
คุณลี่ตกลงเพื่อจะมาทำอะไรนะคลิปนี้
ทำไมอ่ะ
โอ
เราบอกไปแล้วไงว่าเราจะมาทำสิ่งที่brookhavenซ่อนสิ่งเก่งๆเอาไว้ อืมทำไมคุณลี่ไม่ตามแผนเลย
นายมีแล้วเหรอ
โอเค
เร็วๆคุณลี่อักโง่อยู่ไหนเนี่
อืม
ไอ
ยมอเตอร์ไซค์บ้าน
มาแล้ว
ขอทำหนึ่งอย่าง
อ๋อ
มันขับยากอะ
คุณลี่หยุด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 
อยู่แล้ว
ให้เราขอให้คุณลี่หยิบ iPad เราขอให้คุณลี่หยิบ iPad
อ่ะ
iPad แล้วกด F หนึ่งครั้ง iPad แล้วกด F หนึ่งครั้ง นะ iPad แล้วกด F หนึ่งครั้ง คุณลี่ทำ iPad แล้วกด F หนึ่งครั้ง
ไม่เขาเผลอเปิดแล็ปท็อปอะเขาเอา
นะคุณลี่
iPad มา
เอา iPad ถ้า iPad มันจะดูเหมือนเป็นหน้าจอสกรีน หน้าจอสกรีนแบบ touch screen แบบนี้เพื่อนเออ
เอ้าอันนี้ห้างนายใช่ไหม
แล้วกดเป็น F อะไรเหรอ
F หนึ่งครั้งให้มันเป็นรูป
เหมือนฉันจะเจอไอ้นี่แล้วนะ
F สองอ่ะ แป๊บนึงเราขอเรียกรถคันใหม่ก่อนรถคันนี้ดีกว่า
อ๋อ เอาเพื่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาถ่ายเรื่องหยุดเดี๋ยวนี้ได้ไหมกันเลย
มันมีอันห้าสี่บาท
หยุดหยุดหยุดอย่าไป spoil คนดู
นายรู้จักนายเดี๋ยวเรามาถ่าย
ฉันเห็นนายแล้ว
คุณลิอย่าไป spoil
เรื่องหยุด
ฉันกำลังเก็บเงินอยู่เนี่ย
คนดู นี่คุณลิถ้าคุณลิทำออกมามันจะเป็นแบบนี้
โอ
ฉันกำลังเก็บ้ตังค์
แต่
กำลังอยู่ที่เก็บ
มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่เหมาะกับเรา เราต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์สีแดง
มันกำลังสร้างห้างอยู่ข้างๆหรือปะ
อ่าเพื่อนข้างหน้าเราลองมาถ่ายเรื่องหยุดเดี๋ยวนี้ได้ไหมเห็นไหม
เอ๊ะกำลังสร้างอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่า spoil คนดู
โอเค
โอ้พี่กระโดดอยู่เหรอ
คุณลิก็ขับตามมานะคุณลิขับตามเรามา
โอเค
กดตัว E เพื่อเปิดไฟหน้ารถนะทุกคนเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนประเด็นคือมันมีคนมานั่งท้ายรถเขาอะ
เพื่อก็ไหน
ไม่เป็นไรมันมันไม่เป็น
เขาจะเตะคนคนนี้ออกไปยังไงดี
ฉันไม่เห็นนายเลย
มันเตะไม่ได้
โอเคออกไปเลย
แล้วไหนอะ
แล้วคุณลิ
ฉันอยู
คุณลิคุณลิเราขอ่ให้คุณลิ
ฉันอยู่
ท้าไต่ตรงขอบสีขาว
ฉันอยู่ข้าง
โอ้ยใครจะไปทำได้
ข้างที่
เขาเล่นในมือ
ทำได้เราไปลอง
พี่ปันมันเป็ด
ถือ
คุณลิไต่
มาโหลดสร้าง
เฮ้ย
ห้าง
ทำไม่ได้ไง เราบอกแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้เจ๋ง
<laughs> ถอยหลัง
ไง ตรง
เขาถอยหลัง ถอยหลังขึ้นเนี่ยเป็นเย่
ทำอะไรขึ้นเครื่องได้
ก็ฉันฉันอยู่ตรงข้างที่พี่ปันฉันเป็นกระโดดสร้างตึกอะ
โอ๊ยขึ้นไม่ได้
จะจูบกันไหมอ่ะ
อ่ะ
คุณลิเราขอทำสิ่งที่เราต้องการจะทำก่อนได้ไหมทำ
รถไหน
อะไรคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วนะ
นะนะ โชว์ให้ จะขอให้ผู้ชมดูว่าสิ่งที่
และ
อ่ะดูแล้วดูแล้วคนดูคนดูดูนะครับ
แบบที่ผมก็
ห้างไหน
คนดูดูนะครับ
ถ้าทุกคนถ้าถ้าทุกคนอยากเห็นผมทำก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะไลค์คุณลิเลยกดไลค์ถึงสองพันไลค์เลย
เอ๊ะ
กดไลค์เยอะๆเลยนะ
และคุณลิก็จะเปิด
โอ้นายได้
ครับกดไล
สองไลค์
ชั้นหนึ่งแล้วเหรอ
ค์ให้ถึงหนึ่ง
คนถ้าทุกคนทำอย่าง
ให้ถึงห้าไลค์นะครับ
ฉันยังไม่ได้สักชั้นเลยเนี่ย
ทุกคนสามารถปีนเสาทั้งที่ผมอยู่ได้ทุกคนถือว่าเทพมากๆว่าผมเคยปีนได้งั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราขอลากันเลยนะเพื่อน
บายบาย บาย
เหลือเดี๋ยว บ๊ายบายบายบาย
บายบาย บาย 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 บาย
คลิปแล้ว
เย้